สรุปตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจอยากเซ็นสัญญากับมาคุสตูรามดาวเตะของอินเตอร์มิลาน โดยมีรายงานว่านักเตะมีค่าฉีกสัญญา แปดสิบห้า ล้านยูโร หรือราว สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท แต่งานนี้หงแดงต้องแข่งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่อยากได้ตัวนักเตะเช่นเดียวกัน กาโชเมคาโต ขณะเดียวกันหงแดงกำลังคิดหนัก เพราะเอซีมิลานพร้อมทาบทามขอยืมตัวดาวินนูนเยส หัวหอกชาวอุรุกวัยในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งเดือนมกราคมนี้ และจะจ่ายเงินค่ายืมตัวจำนวน ห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดหลังจากจบซีซั่นที่ราคา สี่สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท ที เอ็น เอ็น มาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลสตั้งธงชัดเจนต้องการย้ายไปเล่นกับลิเวอร์พูลเท่านั้น โดยหากไม่ได้ย้ายทีมในช่วงหน้าหนาวนี้ ก็รอจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ส่วนทีมไหนอยากคว้าตัวก็ขอ say no เพราะหัวใจของเขามีแค่เดอะเรส เดอะซัน ยังไม่หมดแค่นั้นลิเวอร์พูลมีข่าวกำลังจับตาดูสถานการณ์ของแอนโทนีโรบินสัน แบ็กซ้ายของฟูแล่ม หลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตประทับใจฝีเท้าอย่างมาก โดยค่าตัวของนักเตะคาดว่าอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท เดอะมิลเลอร์ สื่อสเปนขยันตีข่าวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลล่าสุดระบุนักเตะใกล้ย้ายจากลิเวอร์พูลไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดเต็มทีแล้ว และทุกอย่างกำลังจะเสร็จสมบูรณ์เร็วๆนี้ อาร์ส นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังจับตามองอับดูโคดี้คูซานอฟ ประกันหลังดาวรุ่งของลองส์ หลังจากมีรายงานว่าต้นสังกัด พร้อมปล่อยนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้ ด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ หรือราว แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท อย่างไรก็ตามสเปอร์ก็สนใจ ดาวเตะชาวอุซเบกิสถานในวัย ยี่สิบ ปีเช่นกัน เดอะมิเรอร์ สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีแผนตั้งค่าหัวอเล็กซานเดอร์อิซัก ดาวยิงของตัวเองเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หกพันหกร้อย ล้านบาท เพื่อกันท่าทีมต่างๆ ที่สนใจอยากได้ตัวดาวยิงชาวสวีดิชไปร่วมทัพ แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเล็งโอลาไอนา ฟูลแบ็กชาวไนจีเรียของนอตติงแฮมฟอเรสต์ โดยหวังจะนำมาแทนที่ตำแหน่งของไคลวอลเกอร์ แบ็กขวาทีมชาติอังกฤษ ที่ตอนนี้กำลังโรยลาไปตามวัย เดอะซัน ทัพเรือใบสีฟ้ากำลังพยายามอย่างหนักที่จะโน้มน้าวใจเจมส์แม็คคาร์ธีมิดฟิลด์เด็กปั้นให้อยู่สู้ตำแหน่งในสโมสรต่อไปหลังจากแข้งรายนี้ทำผลงานได้ดีส่งผลให้มีหลายทีมสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทัพขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่อยากทำพลาดเหมือนกรณีของโคพาลเมอร์ที่ปล่อยตัวไปโด่งดังกับเชลซีในเวลานี้เดลี่เมล รูเบน อโมริมเตรียมโละนักเตะแมนยูรายแรกโดยไม่ใช่มาคัส แรชฟอร์ดแต่เป็นคริสเตียน เอริกเซนกองกลางมากประสบการณ์เนื่องจากเขากำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้และจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่อย่างแน่นอนฟาบริซิโอ โรมาโน นอกจากนี้แมนยูกำลังแสดงความสนใจในตัวบาร์ตแฟร์บุคเคนผู้รักษาประตูทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบริตันแอนด์โฮฟอัลเบียนโดยจะนำมาแทนที่องเดรโอนาน่าที่ฟอร์มหลุดอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาโดยอาจทุ่มเงินซื้อในช่วงซัมเมอร์มากกว่าเดือนมกราคมนี้ ซันเดย์มิเรอร์ ผีแดงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้ตัวมาเตอุสคุนย่ามาร่วมทัพหลังจากประทับใจฟอร์มการเล่นของนักเตะจากการเล่นให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สโดยงานนี้แมนยูอาจต้องทุ่มเงินประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรหรือราว สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทแต่กระนั้นปารีสแซงต์แชร์กแมงก็อยากได้แข้งรายนี้เช่นเดียวกันฟิชาเคส เซคิโอ รามอสตำนานกองหลังของเรอัลมาดริดและทีมชาติสเปนวาดฝันอยากกลับไปเล่นในถิ่นซานติอาโกเมนาเบลในวัย สามสิบเก้า ปีโดยเจ้าตัวต้องการไปช่วยทัพราชันชุดขาวที่ประสบปัญหาผู้เล่นแนวรับบาดเจ็บเป็นว่าเล่นอาร์ส ไม่ใช้ขอนะนาโปลีกำลังจับตามองเฟเดริโก เคียซ่าแนวรุกชาวอิตาเลียนของลิเวอร์พูลโดยหงแดงอาจจะสนใจเพราะอยากส่งนักเตะไปเล่นแบบยืมตัวเพื่อเรียกความฟิตคาโชเมคาโต เชลซีสนใจอยากยืมตัวรองดานโคโลมูอานีกองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยแบเชยินดีไม่มีปัญหาที่จะส่งนักเตะไปเล่นแบบยืมตัวและขายขาดในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม